ที่นายไพศาลเนี่ยนะครับ พยายามอธิบายความว่าหลักฐานที่ผมสองคน นำไปส่งให้กับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานั้น เป็นเพียงแค่ หนังสือพิมพ์ตัดแปะส่งไป คุณเห็นแล้วอ่ะ ฮะนายไพศาล น้ำหน้าอย่างคุณเนี่ย ที่ออกมาเจ้ยแจ้วเจ้ยแจ้วเนี่ย ไปไปบอกไปไปมามาบอกว่า หลักฐานเพียงแค่หนังสือพิมพ์ ตัดแปะมาส่ง ถามว่านายไพศาลคุณเห็นหลักฐานแล้ว และที่สำคัญเนี่ยนะครับคุณลองไปถามหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายดิ ว่าเขาได้หลักฐานมาจากไหน คุณไม่เห็นเลยครับว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยครับเขากล้าที่จะลง รายละเอียดยิบ แม้กระทั่งเลขเช็ค ว่าเลขเท่าไรเบิกวันไหนสั่งจ่ายใคร เขาได้มาจากไหนคุณรู้ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าหนังสือพิมพ์เขาลงไม่จริงเนี่ย ทำไมไม่ไปบอกลูกพี่คุณน่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณน่ะ หรือจะให้ไปบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ฟ้องหนังสือพิมพ์ดิครับว่าเขาลงเท็จ พวกผมเองนั้นเพียงแค่นะครับไปอธิบายบอกช่องทาง มีรายละเอียดเอกสารซึ่งก็ต้องยอมรับความเป็นจริงก็บอกมาตั้งแต่ต้น ว่ามันไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไรล่ะครับกองทัพบก ไม่ยอมเปิดบัญชีรายรับรายจ่าย เราเองก็ที่เห็นที่ตรวจสอบได้และก็ชี้ช่องทางได้ แต่นี่มาอธิบายเนี่ยนะครับ ว่าโกหก ปมราชภัฏถูกใส่ร้าย ไอ้คอนกรีตร้าวที่ณัฐวุฒิออกมาเปิดเมื่อวานนะครับใครไปใส่ร้าย ผมอยากจะบอกบรรดาบังคับบัญชานะครับหัวหน้าคนทั้งหลาย สิ่งที่ท่านต้องระวังเนี่ยนะครับคือบรรดาลูกน้องที่โง่และขยัน